สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้พี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กับน้องบัวค่ำแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ Mae Kampong นั่นเองเนาะ หลายคนบอกว่าถ้ามาเชียงใหม่มาบ่ฮอด Mae Kampong เท่ากับมาบ่ฮอดเชียงใหม่นั่นเองมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาฮอด Mae Kampong เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง และตอนนี้กำลังได้ที่จอดรถแล้วก็กำลังสิย่างลง ซึ่งทิพย์นั้นมีมุมหนึ่งที่แบบว่าเห็นใน TikTok หรือว่าเห็นในโซเชียลหลายที่เพิ่นมาถ่ายแล้วก็มารีวิวก็คือบอนหัวมุมข้างล่างหั่นแต่ว่าตอนนี้แดดนะมาจากทางนั้นพี่น้องเฮาเลยสิได้ย่างจากทางนี้ลง
เบิ่ง
นี่ทางนี่ก็ถือว่า สั้นพอสมควรเด้บ่ฮู้ว่าขึ้นไปนี่สิมีแบบหมู่บ้านอีกบ่เนาะแต่ที่แน่ๆตอนนี้เฮาอยู่บอนมุมโค้งที่ว่าเฮาได้เบิ่งในโซเชียลมาเรียบร้อยนี่อันนี้ก็แม่นทางลงเนาะ เห็นว่าหมู่บ้านแห่งนี้ก็ตั้ง อยู่กับริมน้ำหรือว่าบ่อนน้ำตกสายน้ำลงเลยพี่น้อง บ่อนเฮาไปจอดรถเมื่อกี้ก็บ่อนติดภูเขาโอ้แล้วก็ติด
รถ
ลำน้ำเลยเนาะน้ำตกตกใสขนาดเลยพี่น้องเย็นๆมา
อืม เราต้องหลีกรถอีกด้วยเดะนี่
แล้วก็ เขาบอกว่า
เนี่ย
Mae Kampong นี่ ตั้งชื่อหมู่บ้านมาจากชื่อดอกไม้เนาะจากดอกไม้ ที่เกิดในริมน้ำก็คือ ดอกคำปอง สีขาวเหลืองแล้วก็บวกกับหมู่บ้านนี้ก็มี แม่น้ำเขาก็เลยเอาชื่อแม่น้ำกับชื่อดอกไม้มาตั้งเป็น Mae Kampong ว่าจั่งซั้น ตอนนี้ก็
นี่เด้บ่อนขึ้น
หาบ่อน ที่เราเห็นบ่อนใดเนาะบ่อนเราเห็นยังบ่แม่น พู้นอยู่มุมโค้งบ่อนพู้น นั่นไง แต่ว่าตอนนี้เรามาตอนกลางเว็นเนาะ
มันแสงสะท้อนมาจากทางพู้
แสงมันมาจากทางนั้นนะพี่น้อง นี่เด้บ่อนจุดเช็กอินที่คน มักมานั่งกินหมูกระทะกัน เพิ่นบอกว่าหมู่ อิหยังวะ มื้อนี้เราก็สิกลับไปพักอยู่เชียงใหม่พี่น้องเพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อเช็กเบิ่งที่พักแล้วบ่มีห้องว่างก็เลยว่า จองที่พักอยู่เชียงใหม่แล้วก็ มาแล้วก็ไปกลับเนาะ Mae Kampong นี่ อันนี้ก็คือบ่อนเช็กอินเนาะที่ว่าหลายคน มาแล้วก็ต้องมานั่ง กินหมูกระทะอยู่บ่อนนี้หั้นเด้เพิ่นกินหมูกระทะเห็นบ่บ่คำนี่แหละบ่อนที่คนมักมา
อืม
อันนี้ก็คือร้านที่หลายคนมักมานั่งกินหมูกระทะแล้วก็จะถ่ายรูปไปทางด้านนั้น ซึ่งตอนที่เราเห็นน่ะมันจะมีไฟที่เขาเจ้าตกแต่งเนาะพี่น้อง เราต้องถ่ายแต่เทิงลงมาน่ะมันจะเป็นวิวที่เคยเห็นในรีวิวมา แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ย่างไปทางนั้นเดี๋ยวเราย่างไปทางนั้นก่อนเนาะนี่อันนี้ก็ร้านที่เราตามหาอยู่พี่น้อง มันต้องถ่ายตอนแบบมืดๆจักหน่อยเนาะปกตินั่นเวลาเห็นรีวิวน่ะก็สิเห็นแต่ตอนที่เขาเจ้าไต่ไฟนะมุมนี้แหละพี่น้องที่เราแนมลงมาแล้วเราเห็นเป็นมุมโค้งๆแล้วแม่นมุมนี้เลย
ฟ้าวเพิ่นยังถ่ายรูป
อยู่นี่จะเป็นแต่บ้านไม้เนาะ Mae Kampong อุ๊ยร้านนี้น่ารักนะคะเบิ่งดูร้านเลาโอ้งามเนาะม่วงเลยนะ
นี่แหละคลุมหัว
ฮะ
คลุมหัวอ่า
นี่คลุมหัวบ่ 120เลยนะ120
อืม
อันนี้ก็งามดีเนาะ
อืม
เราใส่สิคือบ่ตัว
จักแหล้วเข้ากับคนเด้
<chuckles>
คนหมวกพู้น
นี่งามเนาะ
อือ
ใส่จั่งใด
แต่ถ้าว่าแบบนี้มันสิงามกว่า
แม่นบ่เอ๊ะแบบนั้นก็มีเด้อค่ะ
อืมมีหมด
อืมมันแบบนี้ก็มีงามเนาะเด้คุณพ่อคุณแม่ก็เลาะอยู่พู้น
คุณแม่ซื้อแนวกินบ่
มีของกินแล้วก็ gift shop ทั่วไปเนาะนี่อ๋ออันนี้เป็น อันนี้
แหละ
ชาเย็น กาแฟ กาแฟโบราณโอเลี้ยง
น้ำนมสด
ชามะนาว นี่อยากกินชามะนาว
นมชมพู
แฟนต้าชาเขียวเย็น ชานมเย็น
ก็
นมชมพูเอานมชมพูเนาะ
เฉาก๊วยเออ
อ้าวคน
นมเผือกอ้าวบ่มีอันนั้นบ่
บ่เห็นบ่เห็นพนักงานไปร้านใหม่ใส่กรอกอู้มีฮอด
มันอยู่ไส อ้าว อุตส่าห์
กบก็มีเดะกบปิ้งก็มี
อีอึ่งมั้ง
กบ
โอ๊ยกบกินแหม
อ๋อ
ถ้าเบิ่งเสือปะ
เป็นไงคุณแม่
ยา เบิ่งนี่
ไปทางพู้นบ่ <chuckles> บ่เข้าไป อ๋อ อันนี้ถักเอง
โอ้ <laughs> โดดเลย
โอ้นี่มันเป็นโบเดะเนี่ย
ไอ้นั่นผมไง
มันเป็นโบเนาะ
นี่ไง
อ๋อ แบบนี้ก็มี
เวียนา
แบบนี้บ่ ลองได้ไหมคะ เออ แบบนี้ง่ายกว่าเดะ
อะ
ง่ายกว่าอันมัด <chuckles> เออ คือบ่บัวคำ
บ่คือ
อ้าว
นี่ไงแบบนี้ก็มีเนี่ยไปเที่ยวทะเล
เออ มันต้องอันนั้นเนาะ มันบ่มีสีเหลืองมั้ง นี่สีเหลืองแบบนี้ โอ้มันมีแต่สีขาวเด้บ่คะ
นี่
ใช่ๆแบบนี้บ่
เจ้าก็ลองแทกสิหัวเจ้าเด้เจ้าว่ามักเจ้าก็เอา
แต่มันบ่มีสีไม่มีสีนี่บ่
สี
อยากเอาขาวๆ
มีแต่สีเนี้ยค่ะ
อันนี้200แพงอยู่พี่
อือฮึโอ้แบบนี้ก็งามเดะเนาะ
500พู้น ราคา
อืมงามเห็นเขาใส่อยู่
เออนี่ 200
เห็นเขาใส่อยู่นะ
No
อืมงาม
นี่เราเห็นทรงทางหน้า
เป็นหยัง
ทรงมันงาม นี่นะนี่นะนี่อ๋อ ไป
ก็ซื้อสิ ก็ซื้อสิ มีตังค์ไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยเราสิไปนั่งบ่อนหั้นเราต้องไปซื้ออยู่หั้นเดะ
อะ
อืออะ ตอนนี้ก็เลาะหมดแล้วพี่น้องมันก็บ่ได้กว้างเนาะ ก็ประมาณสัก200เมตรบ่สำหรับบ่อนร้าน ขายของนี่นะ มันก็จะมีร้านอาหารเครื่องดื่ม นี่ส่วนหลายก็เป็นเครื่องดื่มเนาะเป็นชากาแฟ เราสิซื้อเครื่องดื่มอยู่หั้นเมื่อกี้จักแม่ค้าไปไส
บ่เห็นบ่เห็นเพิ่น
ฮะ
บ่เห็นเพิ่น
ตอนนี้ ยังเป็นช่วงที่มันเป็นกลางวันอยู่พี่น้อง
แม่น
อยากเห็นตอนช่วงที่มันมืดๆแล้วก็เขาไต่ไฟอะนะ นี่อันนี้ก็คือบ่อนนี้เราสิมานั่ง
มัน เพื่อเราสิกลับเด้มันก็ <laughs> เราบ่ได้อยู่มั้ง
เออ นี่ถ่ายไปอีกดู เราสิกลับขึ้นไปนั่งอยู่หั้นชมวิวแต่ด้านเทิงลงมาเพราะว่าตอนนี้เรา เบิ่งวิวจากด้านลุ่มขึ้นไปแล้ว แต่ว่าเรายังบ่อยากกินข้าวพี่น้องในนี้มันเป็นหมูกระทะนี่เดี๋ยวหาเครื่องดื่ม
คนหลายพี่น้อง
อันนั้นไป ทางนี้กับทางนั้นน่าจะอันเดียวกันมั้ง
เอ้อ อ๋อนี่ไง
มันก็มีเครื่องดื่มคือกัน
นี่ไงเครื่องดื่ม บ่มีแบบน้ำปองน้ำปั่นแม่นบ่
อันนี้ เป็นเมนูอาหารเนาะพี่น้องเราสิขึ้นไปนั่งข้างเทิง
อ้าวคุณพ่อคุณแม่เขาบ่ได้มาเอาคืนนำเราบ่
เพิ่นก็เลาะลิ้นอยู่พู้นมั้งเพิ่นก็เข้ามา
อ๋อ
พี่คะ มีแบบพวกผลไม้ปั่นอะไรไหม ไม่มีเลย ไม่หนูจะขึ้นไปข้างบนนี่
เป็นร้านชาบูหมูกระทะ
อันนี้ร้านเดียวกันหรือเปล่าคะ
เป็นร้านชาบูหมูกระทะร้านเดียวกัน
อ๋อร้านเดียวกันใช่ไหมเราชื่ออะไรก็นั่งได้ใช่ไหม
ไม่ครับ
อ้าว
ร้านชาบูหมูกระทะก็ต้องสั่งชาบู
ต้องกินชาบู
ต้องชาบูหมูกระทะ อ๋อ โอเค เมนูอยู่ไหนอะ อยู่นี่ เอาแล้วต้องกินหมูกระทะถึงได้หนังเนาะ นี่ก็ได้มั้ง เอออันนี้เพิ่ม
ชาบูเนื้อ
เอออันนี้มันเป็นเซตไงอันนี้89ตายแล้วเรากินข้าวมาเลยเฮ็ดจั่งใดนะ
เรากินข้าวมาอิ่มแล้วเด้
ดื่มเครื่องดื่มอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม แล้วหนูเพิ่งทานข้าวมา
เป็นร้านชาบู
<laughs>
ลูกค้าลองดูร้านอื่นนะครับลองร้านตรงข้ามเลย
ไม่หนูชอบตรงนี้ เออข้างนั้นมันเป็นอันนั้นด้วยเนาะ
มันเต็ม
เออมันอันนั้น ว่าอยาก ขึ้นข้างบนนี้เอออยู่หั้นมันเป็นร้านกาแฟแต่ว่าคันเรานั่งอยู่นี่มันสิเห็นมุมนั้น
ไม่เห็นเหรอ มันก็มีอยู่นะทางโน้นหรือว่าไม่เห็นว่าไม่เห็นไอ้นี่มุมจากข้างบนนะ
ไม่ๆถ้าเราไปนั่งตรงนั้นเราจะเห็นมุมนี้แต่ถ้าเรานั่งมุมนี้เราจะเห็นมุมนั้นไงแต่ว่าเขาบังคับว่าต้องกินชาบู
เอา เอา
ถ้าไม่กินน่ะไม่แน่นั่งไม่ได้นั่ง <chuckles> เราจะกลับไวไหม
กลับไวสิ
กลับไวเนาะ
ไม่ยกเลิกไม่กิน
กินไหวเหรอ
ไม่ไหว
ก็นั่นสิหนูก็ว่าเนี่ย
ไหนว่าจะไปเดินกินทางโน้นนะ
อืม
อ้าวไม่นั่งก็ไม่นั่ง
เอานั่งข้างล่างไม่ได้เหรอเชฟข้างล่างก็ต้อง
มันไม่ได้วิวค่ะคุณแม่
เอาไม่เอาถ่าย
นี่ไงเราจะนั่งข้างบนนั่งดูคนเหรอ
ใช่
ไอ้นั่น
เออแต่มันก็ว่า
เราต้องสั่งกินของเขาแล้วขึ้นไปนั่งหรือเปล่าไอ้เนี่ยกินฝั่งนี้ดีไหมถ้างั้นน่ะ
ใช่ ใช่
กินไหมล่ะน้ำเงี้ยว
ไม่อิ่มหมดแล้วตอนนี้
บ่ไหว
แม่ก็อิ่ม
มันไม่อิ่มไม่ไหวแล้ว
แต่เมื่อกี้จะซื้อน้ำตรงนั้นแต่เขาแม่ค้าไม่รู้อยู่ไหนเราไปนั่งตรงนั้นไหมแล้วก็กลับ ดีไหม
ไปไปไป
ตรงนี้เขาบังคับให้กินเขากินข้าวแล้วก็มา
ไผสิกินได้
อ้าวร้านนี้ ใครจะมาหากินข้าวมาเด้อ <chuckles> เออนี่ไงน้ำก็มีนี่
เออเนี่ย
เนี่ยน้ำ
แล้วเอาขึ้นไปกินข้างบนอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ อ๋อโหลดโหลดโหลด
น้ำอัญชันโอ๊ย
ยิบ ถามเขาดิ
ฮะ
ว่าเราซื้อแล้วเราขึ้นไปนั่งข้างบนได้ไหม
ค่ะ
นี่ดิ
สายยอดน้ำค้าง
โอ้โห
เอาพี่ก็ได้เหรอ
น่าลอง
ห้องพี่เด้อ
อัญชันมะนาว
ต้องยืนมุมนู้น
น้องคะซื้อตรงนี้แล้วขึ้นข้างบนใช่ไหม
พี่สั่งข้าวหมูได้เลยค่ะร้านเดียวกันทั้งหมด
อ๋อแต่ว่าต้องสั่งข้างบนใช่ไหมโอเค ต้องสั่งทั้งเทิง ทั้งเทิงขึ้นทั้งได้นะ นี่ไง
แต่มันไม่ถ่ายเพราะว่ามันมีคน
ป่ะ
ร้านเดียวกัน
สวัสดีครับมากี่คนนะ
4 คนค่ะ
สี่คนตรงเข้าไปเลยชั้นสองก็ได้ชั้นสามก็ได้ครับเดินขึ้นบันไดได้เลย
ชั้น 3 โอ้ขึ้นชั้น3เนาะชั้น3ขึ้นทางใด
เดินตรงเข้าไปเลยครับ
เดินตรง
ชั้นสามสี่ถ้าลูกค้ากำลังขึ้นไปครับชั้นสาม
เออลืมถามเลยว่ะน้องคะ
หากับข้าว
อันนี้เราต้องทานข้าวหรือเปล่าคะทานน้ำได้ไหมดื่มน้ำเพราะกินข้าวมาเมื่อกี้
<laughs>
โอ้สั่นป้าสั่นสุดเลยไหมแม่
ไปเนี่ยขึ้นไปสิเธออยากได้วิวสวยๆเนี่ยอยากดูที่สูงนะ
โอ้ยหอบเว้ย
นั่นนะอยากขึ้นชั้นสามไง อยากได้วิวสูง
โอ้
อ๋อนี่ไงโอ้เหมือนเราเป็น VIP เลย เอ้า
ที่เหม็นไหว
บ่ได้แม่ ซันนี่มันเห็นแต่หลังคาเด้
เอ้า
เนี่ยไปส่องมึงดู
ไปหาที่นั่งชั้นสอง
ต้องชั้นสอง
แม่
ลงมาข้างล่าง
ซันซ้ำบ่เห็นยังเลยเห็นแต่หลังคา
ลงมาข้างล่าง
โอ้ย
สองก็ไม่เห็น
ซันสองบ่เห็นบ่ เห็นไหม
ชั้นสองนี้ได้อยู่
สั้นนั้นบ่เห็นยังเลยเห็นแต่หลังคาลงมา หรือว่าสั่นสองบ่
ได้อยู่ เธอต้องนี่แหละต้องถ่ายมุมอย่างนี้เอา
บ่สู่สั่นหนึ่งเนาะ
ด้านโน้นก็ไม่ได้เพราะว่าด้านนี้เขานั่งแล้ว
หอบ
เขาบ่เห็นแล้วมันอันนั้น
หอบบ่เห็น
มันไม่เห็นพ่อ
นี่ไง
บ่คำแต่เบิ่งเลยดูว่า เราสิบ่ได้นางแล้วเซน
เนี่ยแล้วก็อย่าว่าปรับแสงแฮม
เนี่ย ชั้นสองดีกว่า
ก็นี่แหละชั้นสอง
ไม่ชั้นล่างดีกว่า
ไม่ชั้นสามข้างบนจะ
ร่างเต็มไหม
ชั้นล่างเต็มแล้วบ่
ไม่เห็นอะไรเลย มีสองเนี่ยชั้นล่างอะเต็ม
ด้านไหน
เต็มแล้วบ่
เต็มไหมชั้นล่างเต็มใช่ไหม
คือว่าบ่เต็มได้
มันอยู่ข้างใน ปีเดือนดูชั้นหนึ่งคือค่ะ
แต่นี่เวลาเขาสิสองบางคนนั้นต้องเฮ็ดจังซี่เลย
อ้ากะเกิดมาเตี่ยเนาะ
โอ้ยมันต่างกันแนวนี้
เอาสั่งน้ำก่อน
จะลงไปชั้นล่างจะไปสั่งน้ำก่อน
เอาชั้นหนึ่งเต็มค่ะ
เต็ม
ถ้าหนึ่งเต็ม
เต็มบ่ เต็ม
เบิ่งสภาพ
เต็มแล้ว นั่งได้ไหม
พี่น้อง จนหอบ ถ้าขืนสั้นซ้ำมาจะไทยวิวงามๆหาหมูกระทะเขาก็บ่ให้ขึ้นเนาะ
เออ กินน้ำ แม่เอาน้ำยัง
ไม่ว่าเต็มไหม ไม่เห็นไหมว่าเห็นไหม
เขาบอกว่าเต็ม ไม่เห็นค่ะตรงนี้
ไม่เห็น
เอากล้อง
<laughs> ตรงไหนนะคุณพ่อถ่ายตรงไหนนะ
ขอดูเมนูน้ำหน่อย
ค่ะเดี๋ยวหนูไปลงสำรวจเบิ่ง
เบิ่งเด้อที่เพิ่นแรกๆเพิ่นว่าสิไปหานหมูชาบู
แน่
แต่ร้านชาบูเพิ่นว่าคันบ่สั่งชาบูแล้วบ่ให้ขึ้นสั่งน้ำบ่ได้ แล้วก็ได้มาเบิ่งวิวพี่น้องรู้บ่ว่าอีเนาะเอ้ยทิพย์เบิ่งวิวหยัง
ชันลาวไหม
มันหมากอีหยังแหละเอาแล้ว มาอีกสักเลย
ค่ะค่ะหนูเอาเนื้อน้ำอันสั้นบ่คะว่าน้ำเนี้ย
<laughs> มีอะไรบ้างอ่ะ
มีอัญชันมะนาว
จับ อัญชันมะนาวมีแค่
อ่ะ อันนี้คือวิวที่เราเห็นเนาะเพราะว่าเราอยู่ชั้นสอง
เนี่ย มะระ มะระแมวไง
ชั้นหนึ่งนั่น <laughs> เด็กคุณแม่ก็ยังว่า
ไม่มีคนกินเลยมันหล่น
คุณแม่
มันหล่น
อันนี้วิวที่เรานั่งอันนี้ก็คือวิวที่เรามอง
นี่เห็นหมดนะซากุระไอ้นี่ <laughs> ซากุระ
ซากุระ ซากุระก็มีนะ
มีน้ำ
แล้วก็หลังคา
เอาอะไรน้ำอัญชันมะนาวป่ะ
อัญชันมะนาวอัญชันมะนาวค่ะ
ค่ะอัญชันมะนาวเด้เรามีเพื่อนแล้วขึ้น
เธอก็เอาเหรอ
ค่ะ
มาเยอะแล้ว <laughs> นี่เต็มเลยที่นี่เอองามคือ
นี่ไง ขึ้นมาเต็มแล้ว
อัญชันมะนาวสาม
กันมานี่ ไม่เขาน่ะมองเรามาน่ะงามเด้เพราะว่าต้นนี้ตึกนี้มันงามได้ตึกเฮาหนังนี่นะ
อืม
เออ
ใช่แมน
<laughs> แต่เราได้ตึกบ่งามมาถ่ายวิวเขาค่ะ
<laughs> นี่เนาะคันเฮาอยากอันนั้นเฮาก็เอากล่องลงเพราะว่าเฮานี่สิแนมบ่เห็นตัวลองแนมมึงรู้สั่นนั้น
เออ
<laughs> เออต้องเฮ็ดจังซี่เบิ่งเนาะ
ย้ายหนี อันนี้ย้ายไปทางอื่น
นี่ เพราะว่าชั้นหนึ่งน่ะเขาบ่ว่างเด้ ชั้นหนึ่งเขาไม่ว่าง
น้องน้อง
เขาก็เลยชั้นหนึ่งในบ่แม่นชั้นที่เฮาย่างเลยพี่น้องมันจะขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็นชั้นหนึ่งแต่นี่เฮาอยู่ชั้นสอง
<laughs> หมากอะไรอะคะ
แล้วก็เมื่อกี้ขึ้นไปชั้นสามมันบ่เห็นวิวเลยก็เลยลงมาชั้นนี้
แค่ดู
คันเฮาอยากเบิ่งอยู่ลุ่มเฮาก็แค่เอากล่องมาใส่จังซี้
อ๋อนี่ไง วิวเอ้ยนาง
นี่เฮาว่าสิขึ้นไปนี่
กินหมากนี่ดูวิว
เอาดูวิว
ถั่วพู
กินแล้วก็
ถั่วพูถั่วแปบ
อู้
ไม่ถั่วและญี่ปุ่น
อันนั้นญี่ปุ่น
ก่อนเอามา
ถั่วและญี่ปุ่นพูดผิด
เอาเขาเอารถด่วนเลยนะมั้งเนาะ
ใช่
<laughs> เขาก็บ่ให้เอาขึ้นเนาะเขาบ่กินชาบู
ใช่ คุณพอดูวิวชั้นล่างแม่นบ่
วิวที่คิด
ฮะ
กับวิวที่ได้
แหนมหมูอ่ะ ห่อ25 บาทเอง อืม
อันนี้ อืม อืม
ก็น่าจะ
เบิ่ง
เม็ดใหญ่นะ
เบิ่งดูพวกคำชั้นล่างเขามีหยังแหน่ล่ะ
อันนี้น่าจะแบบว่ามันไม่ค่อย
มีอะ
โอ้ ไม่แพง
เออมีหมึกย่างพร้อมเนาะ หมึกไข่ย่าง
<laughs> คุณพ่อก็เบิ่งวิว
เออมันจังได้
เป็นวิวสาว
เอางี้สาวๆต้อง คุณพ่อคุณพ่อบอกว่าเบิ่งวิวสาวนี่ก้นบ่ติดตังเลย <laughs> บ่แม่นจังได๋ มันนั่งบ่ได้
ชั้นล่างเต็ม มาบ่ทันเด้
ตอนนั้นอ่ะ
ขนาด
เนี่ยมะระ
ค่ะ
ค่ะดูวิว
เขาบ่เห็นคือเฮาดอกเนาะอยู่ชั้นล่าง
เออ
มะระแมว
เราเห็น
คันเฮานั่งชั้น3นี่ก็สิเห็นอีกวิวหนึ่งเด้
เออนู่นข้างบนนู่น
ตังแหง
มุมสูง ต้องถ่ายมุมสูง
เห็นไหมค่ะ
ทิปก็ถ่ายขึ้นไปอย่างนั้นให้ดิ
อ๋อยังอีกมุมหนึ่งเนาะ
เออ
<chuckles>
อ่ะ
นี่ แต่ถ้าเรามองมาทางนี้ก็สิเห็นทางที่เราไปฝากรถเด้อนี่พี่น้องตอนเราย่างลงมาทำอิฐน่ะแม่นเราย่างทางนั้นมา
ค่ะ อุตส่าห์ว่าจิบน้ำดูวิวสวยๆอ่ะดูบ่าว
ดูดิ
นิดเดียว
200 กว่าบาทนิดเดียวเนี่ยทิพย์ดู
นี่ ฮะ
นั่นไงที่เขากินอยู่นั่น
200เฮ้ย200กว่าบาทจั่งใด699
บอก
699กับ800เท่านั้นเหรอฮะ
เขาเอาวิวไง
น่าแม่นเพราะว่ามุมนี้มันสิได้งามเลยเดะเรานั่งอยู่มุมนั้นน่ะ
อืม
ตึกนี้มันงามตึกเรานั่งนี่ อ๋อเราก็เบิ่งเขากินหมูกระทะไป
ไอ้นั่นเราไปกินไอ้ โออิชิได้เป็นหัวนะหัว
คนทางก็บ่ได้อีก
ฮะ
ได้แต่ปลาสุดท้าย โอ้ อุตส่าห์มาแต่เชียงใหม่
เด้
สิ
ลุงปุดป่าเม็งนี่โอ้ร้านอันนี้หั้นเขาเจ้าอัน เขียนอยู่ใน Google อยู่เดะนี่ ร้านชื่อดัง ต้องมาถ่ายรูปผู้ใดมา
ไม่บ้านนี้ต้องปรับปรุงใหม่
วันนี้มันวันธรรมดาหรือเปล่าหรือว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์หรือหยุดนักขัตฤกษ์มันจะคนเยอะมากกว่านี้อย่างนั้นหรือเปล่า
น่าจะ
เนาะ เพราะว่าบางร้านก็ไม่เปิดนะ
กินหมากนี่ก็แซ่บเด้
เอาไอ้นี่หากินยากนะไม่ได้กินนะ
เหรอคะ
ไอ้นั่นของญี่ปุ่นนะ แต่บ้านเรามาปลูก
อืม
อันเดียวกันบ่ อ๋อ
อุ๊ย เนี่ย แซ่บ ดูวิว
เขากินกับไวน์ไง
บ่
อืม
ครับเดี๋ยวไปแล้ว
ตอนทำอิฐขึ้นมานั่งอะ บ่มีไผพี่น้องตอนนี้เต็มเลย บ่เป็นหยังเราก็ไปหารูปเอาตาม Facebook ว่าคนที่นั่งฝั่งนั้นเพิ่นสิถ่ายเรามาเด้บัดนี้
อืมมันหยังมีคนถ่ายให้พร้อมงามพร้อม แต่บ่มีเฮาน่ะบ่มีหน้าเฮาซื่อๆดอก
มีเขาถ่ายเรา
เออ เขาสิเห็นเฮาเขาสิมีเฟซเขาหั้นแหละ
เขียนว่า Mae Kampong เข้าไปขึ้นมาเต็ม
อืม
แต่ยังบ่เห็นคนใดถ่ายจักคนเลยนะเนี่ย
อืมบ่ถ่ายรูปเราแหน่ นี่ๆมาถ่ายรูปหมูกระทะ <chuckles>
นิ่มนะแม่
แต่จริงๆนะเนี่ย
ยิ้ม
บ้านเนี้ย
เนี่ยอันนี้น่าจะเป็น699มั้งที่เราถ่ายนี่
อะไร
น้ำก็ปล่อยอยู่ไม่น้ำดูน้ำข้างบนนี่แหละ ไม่เหมือนดูไอ้พวกที่ขาย มันไม่ได้เป็นพวกคนท้องถิ่นนะแต่คน
อู้ ไฮเทคเนาะ
คักเนาะ
นี่สั่นซองสั่นซ้ำก็บ่ต้องห่วงเลย มีลิฟต์ ลิฟต์นี่ลงไปแล้วบ่คำ
อันนี้ขยะทิ้งไหนคะ อ๋อค่ะ
อืมโอ้เป็นตาแสบอันนี้บอลน้ำเงี้ยวนะ น้ำเงี้ยว
อ๋อ อ๋อ
เธอน่ะอิ่มก่อนแล้วไง
ใช่
โอ้นี่สุด
เขากินเขามาแล้ว
นี่ไงผ้าถุงสิ้น
มันซื้อไม่ได้
อ๋อสินแบบนี้เนาะ
นี่ประทิป
คะ
เขาบอกว่าห้องพักว่า ห้องละ500พ่อก็ไม่ได้เอาของมาเนี่ยไม่ดูผิด
อ๋อ
คนละ500หนอ
อ๋อ
เอาข้าวต้ม
กะได้พา พี่น้องไปเที่ยวส้ม กะได้ไปไหว้พระอยู่ที่ ดอยสุเทพแล้วก็ภูพิงเป็นเที่ยวหอยพี่น้องโอ้ยบรรยากาศงามงามวิดีโอบ่ได้แต่ว่ารูปหลายๆสำหรับรูปพี่น้องสามารถเบิ่งได้ทางแฟนเพจของทิพย์เด้อสิเอาลงทางนั้นพี่น้อง ก็รู้สึกดีใจหลายเนาะที่ได้มาฮอดเชียงใหม่แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแฮงพี่น้องเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เคยมาแล้วก็บรรยากาศแล้วก็สถานที่ก็น่าเที่ยวเนาะ
แล้วก็ได้มาฮอด Mae Kampong พี่น้องเป็นสถานที่ที่ทิพย์อยากมาเบิ่งรีวิวมาก่อนหน้านี้ตลอดเลยเด้อพี่น้องแล้วก็ได้เก็บรูปภาพหลายๆวิดีโอนิดเดียวพี่น้องแต่รูปหลายๆ
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจะได้กับพาพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทิพย์กับน้องบัวคำเที่ยวภาคเหนือ
อืม
ต่อไป <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี
สวัสดีบ๊ายบาย